สวัสดีค่ะ วันนี้ครูเบลชวนทุกคนมาออกกำลังกายหลักสูตร Hormoflows จะเป็นหลักสูตรที่เบลใช้โยคะ พิลาทิส และสไตล์การเต้นประกอบเพลงเข้ามาในการออกกำลังกายกันนะคะ เราจะเริ่มจากท่า Child Pose นะคะ นั่งทับส้นเท้ายืดมือยาวๆ ค้างท่าไว้ประมาณท่าละ สิบ วินาทีถึง สิบห้า วินาทีนะคะ เดินมือไปทางขวาและทางซ้ายเพื่อให้หลังของเรายืดเหยียดไปทางด้านข้างค่ะ เราจะเริ่มต้นจากการทำท่าแคทคาวนะคะ เป็นการเพิ่มความยืดหยุ่นให้กระดูกสันหลังกันนะคะ หายใจเข้าเรายืดอก พอหายใจออกเราโค้งหลังเหมือนแมวโกรธนะคะ หายใจออกพยายามให้ท้องแฟบที่สุด ตอนหายใจเข้าเราก็จะดันหลังยืดลงไปที่แมทนะคะ จากนั้นเราจะวนแขนเป็นวงกลมต่อจากการทำชายโพสนะคะ ตอนวนแขนเนี่ยให้เราโน้มตัวไปข้างหน้า หายใจเข้า หายใจออกวางมือลงที่ท่าชายโพสแบบนี้ค่ะจากนั้นเราจะมาค่อยๆยืดสะโพกวางลงไปนะคะ เหมือนท่าคอบราในโยคะ แต่เราจะใช้การโฟลว์มาจากท่าชายโพส โค้งหลังและวางสะโพกลง ให้ทำช้าๆ ตอนโค้งหลังให้เราหายใจออก พอเราวางสะโพกลงที่แมท ให้เรายืดตัวและหายใจเข้าค่ะจากนั้นเราจะมาต่อที่ท่าแมวบิดตัว หายใจเข้าเราจะยกแขนขึ้นเพดาน พอหายใจออกเราจะวางไหล่และศอกและแขนลงไปที่แมทนะคะ โดยที่ให้ศีรษะแตะกับแมทเลย ทำสามรอบ หลังจากนั้นเราจะวางศีรษะและไหล่ลงไปพร้อมกับยกมืออีกข้างหนึ่งพาดหลัง ท่านี้ให้หายใจเข้าตอนที่ยืดแขนขึ้นบนเพดาน แล้วหายใจออกตอนที่สอดแขนและไหล่วางลงที่แมทนะคะ เราจะมาต่อที่ท่ายืดขาหายใจออกนะคะ วางเข่าหายใจเข้ายืดขาไปข้างหลังแบบนี้ ให้สูงประมาณระดับสะโพก หรือเลยขึ้นไปเพียงนิดหน่อยอย่าให้หลังแอ่นนะคะ จากนั้นถ้าใครที่ความยืดหยุ่นดี ให้นำมือกับขามาจับกันและยืดลำตัวขึ้นนะคะ เน้นย้ำว่าท่านี้ไม่ต้องแอ่นหลังนะคะ เพียงแค่ดึงให้ยืดขึ้นเท่านั้นเอง ใครที่ยังแตะขาไม่ถึงก็ให้ค้างท่าในท่ายืดแขนกับขาไว้นะคะ จากนั้นดันสะโพกขึ้นเป็นท่า downward facing dog ให้ย่ำส้นเท้านะคะ งอเข่าสลับไปมา ใครที่ความยืดหยุ่นยังไม่ค่อยมีเยอะก็งอเข่าทั้งสองข้างโดยที่ไม่ต้องยืดตึงก็ได้นะคะ จากนั้นค่อยๆเลื่อนตัวมาอยู่ในท่าแพลงค์และเดินเท้ามานั่งที่ด้านหน้าของแมทค่ะ แล้วเราจะค่อยๆนอนลงที่แมทช้าๆนะคะ เราจะค่อยๆทำท่า bridging ดันสะโพกขึ้นไปแบบนี้ ท่านี้ตอนแรกนะคะ ให้หายใจเข้าพอหายใจออกให้เราค่อยๆดันสะโพกแล้วก็หลังนะคะ แผ่น้ำหนักไปที่บริเวณหลังด้านบนนะคะ หายใจออก แล้วก็หายใจเข้าแล้วหายใจออกค่อยๆนำหลังและสะโพกกลับลงมาที่แมท จากนั้นเราจะยืดเหยียดในท่า figure four ค่ะ พยายามโอบขานะคะ ให้มาแนบลำตัว ใครที่ความยืดหยุ่นยังไม่ได้เยอะมากนะคะ ก็สอดมือเข้าไปตรงกลางระหว่างขาทั้งสองข้าง แล้วค่อยโอบขาเข้ามาได้นะคะ จากนั้นให้เราตั้งขาขึ้นที่ Table Top เป็น เก้าสิบ degree แล้วก็ค่อยๆพลิกขานะคะ กับใบหน้าเนี่ยให้ตรงกันข้ามกัน เน้นว่าหัวไหล่ให้ติดอยู่กับแมทเอาไว้นะคะ ขาไม่ต้องแตะพื้น หายใจเข้าเราจะเอียงโน้มขาลงมาใกล้ๆพื้นแล้วหายใจออก ก็ให้ยกขาขึ้นไปที่ Table Top ค่ะ จากนั้นเราจะมายืดเหยียดแฮมสตริงนะคะ แล้วก็วางขาลงไปที่แมทหนึ่งข้าง ตอนที่หายใจเข้าเรายืดขาขึ้นเพดาน หายใจออกเราจะค่อยๆปล่อยขาลงช้าๆนะคะ ทำทีละข้างก่อนนะคะ ท่านี้เป็นการฝึกความแข็งแรงของแกนกลางลำตัว เวลาปล่อยขาลงมาที่พื้นนะคะ ปล่อยให้เบา ถ้าใครที่แข็งแรงมากหน่อยนะคะ เราสามารถปล่อยลงมาสองขาพร้อมกันแบบนี้ได้เลย แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่ากำลังของหน้าท้องหรือบริเวณ abdominal เรายังไม่แข็งแรง ให้ลงทีละข้างแบบนี้นะคะ สำหรับท่านี้นะคะ จะเป็นท่าที่ปล่อยขาทั้งสองข้างนะคะ ลงมาใกล้ๆพื้น น่าจะมองไปที่ฝั่งตรงข้าม เน้นย้ำว่าตรงบริเวณหลังนะคะ ด้านบนก็จะต้องติดกับแมตตลอดเวลานะคะ ทีนี้สำหรับท่านี้ค่อนข้างใช้ความแข็งแรงเยอะอยู่ค่ะ สำหรับใครที่รู้สึกว่าทำไม่ไหว ก็ให้งอเข่าเป็นใช้ขา Table Top แบบท่าที่ผ่านมาที่เราทำมาแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้เราหมุนเข่า knee stir เป็นการพักหรือคลายบริเวณแผ่นหลังและข้อต่อสะโพกหรือบริเวณ hip flexor ของเราจะได้ผ่อนคลายค่ะ เราจะค่อยพลิกตัวมาด้านข้างนะคะ วางมือศอกไหล่ให้ตรงกันนะคะ จากนั้นงอเข่า หายใจเข้าเราจะยกแขนข้างที่อยู่ด้านบนนะคะ ขึ้นไปบนเพดาน หายใจออกให้เราสอดมือลงไปใต้แขนที่อยู่ที่แมทนะคะ เวลาสอดมือให้เราบิดลำตัวโค้งบริเวณช่วงท้องด้วยเพื่อออกแรงที่แกนกลางลำตัวของเรานะคะ แล้วก็ทำสลับอีกด้านหนึ่งนะคะ สำหรับใครที่รู้สึกว่าท่านี้นะคะ เรามีความแข็งแรงมากแล้วก็ให้ยืดขาตึงได้เลยนะคะ แต่ถ้าสำหรับผู้เริ่มต้นฝึกนะคะ ก็ให้ทำในเวอร์ชันที่เบลทำนะคะ ถ้าทำแล้วรู้สึกว่ามีแรงกดบริเวณหัวไหล่นะคะ ให้เราแค่ทำค้างไว้แล้วก็ไม่ต้องบิดตัวนะคะ สุดท้ายนะคะ เราจะมายืดเหยียดบริเวณหลังของเรานะคะ ด้วยท่านี้นะคะ ให้เราค่อยๆโค้งลำตัวนะคะ ไปด้านข้างก่อน แล้วพลิกลำตัวคว่ำลงนะคะ แล้วก็เอียงตัวไปอีกด้านหนึ่ง เวลาทำจริงๆทุกคนสามารถทำช้ากว่านี้ได้นะคะ จากนั้นหายใจเข้าให้เราเงยหน้านะคะ เหมือนนั่งขัดสมาธิแต่ขาไม่ต้องทับกันนะคะ หายใจออกให้โค้งหลังไปด้านหลังนะคะ หายใจเข้ายืดอกมองไปที่เพดานนะคะ หายใจออกแล้วก็โค้งหลัง จากนั้นท่าต่อไปนะคะ เราจะเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับกระดูกสันหลังของเราโดยการหมุนหน้าอกนะคะ ให้หลังของเราเนี่ยหมุนไปด้านข้าง ไปทางขวาก่อน ห้ารอบ ไปทางซ้ายอีก ห้ารอบนะคะ สุดท้ายนะคะ เราจะค่อยๆเงยหน้าแล้วเอียงศีรษะนะคะ หมุนศีรษะเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ ให้ทำช้าๆ ทำไปกลับนะคะ จริงๆแล้วสำหรับท่านี้เนี่ย แนะนำให้ทำตอนตื่นนอนได้ยิ่งดีนะคะ จะเป็นการยืดเหยียดคอบ่าไหล่ของเรานะคะ และสุดท้ายแล้วนะคะ ยกแขนขึ้นค่ะ แล้วบิดลำตัวไปด้านข้าง แบบนี้ค่ะ หายใจเข้ ค่อยๆยืดอกหายใจออกก็บิดไปอีกด้านหนึ่งนะคะ จริงๆทำนะคะสามารถช้ากว่านี้ได้ให้ค้างท่าประมาณ สิบห้า วินาทีได้เลยนะคะ ให้เราได้ยืดเหยียดกันเยอะๆเลยค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ใครมีคำถามอะไรคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ครูเบลด้วยนะคะ